บอกว่าคุยกับแม่อยู่ว่า
สุขภาพแข็งแรงนะ
ขอบคุณค่ะ
นี่แหละค่ะคนที่แบบว่าให้ไทยรัฐได้เจอเนื้อคู่
อะไรนะกามเทพเหรอ
ข้ามประเทศพาไปเจอกันที่หนองคายขอบคุณมากมาก
เย้ขอบคุณค่ะ thank you
รักเหมือนเดิม
อืมรักเหมือนเดิมรักคือเก่า
ไม่ค่อยได้เจอกันพวกเราไม่อยากไป
อ๋อ
อันนี้มันพูดอะไรให้ใครอ่ะ
อ๋ออันเอ่อซื้อมาตอนวันเกิด
มื้อนี้มันบ่ค่อยหนาว
เมื่อนี้บอกค่ะ
ค่อยทายเจ้าได้บ่
ให้ทำไมนี่เด้
โอ้ อาทำก๋วยเตี๋ยว
ทำก๋วยเตี๋ยวค่ะวันนี้มีก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น
เลิศ
แล้วก็หมู
ให้ดู
บดก็มี เอ่อก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กแล้วก็ก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นแล้วก็ผักแล้วก็เดี๋ยวให้น้านุ่นตำบักหุ่งให้กิน
โอเค โอเค
โอเคไหม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วก็เครื่องปรุงอยู่ตรงนี้
สุดยอด คนละฮ่องกงก็เยอะ
เครื่องปรุงมาเป็นขวดเลย
เลิศ
<laughs> เซตใหญ่
เออ
อย่างนี้เลย
ดีมาก
เอง
อามีอะไรบ้างมาดูได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะไปจัดการโลด
ก็มีแตงโมด้วยคนก็ซื้อแตงโมมาได้อ่ะ
อ้าวเหรอโน ว่าสิพาอยู่แต่ว่ามันบ่มีหม่องใส่ตู้เย็น
แต่มันไม่ค่อยแซ่บเธอน้อยส้มนะแซ่บแบบว่า
มันแดงบ่
มันแดงอยู่แต่มันไม่ค่อยแบบมันยังไม่ถึงบอกต้องกินส้มนะแซ่บ
อ๋อ อ๋อเหรอ
เราจะมาดูกันนะคะ
ไปจัดการอ้าวโอเค
ตอน คุณอาจจะเป็นคนคนรู้สึกปลาด
อ่าลูก
อาต้มกระดูกหมูจริงโอเคน่ากินมากดูค่ะดู
จากกระดูกหมูค่ะ
น่ากินนะ
กระดูกหมูแล้วก็ลูกชิ้น
สุดยอดเลยนะ
ตอนนี้เปื่อยหมดแล้วเนี่ย <laughs> รอรอเพื่อนๆมา
อายุ ใช่ ประมาณนั้นนะคะก็หิมะตก เห็นไหม หิมะตก
เอ๊ะมีเบอร์โทรแล้วอยู่ที่แม่เบอร์
ออกไปดูหิมะตก อ่าให้มาดูหิมะตก เกือบอันนี้อย่างเฮือเกือบอันของอันสม เบิ่งข่อยว่ากินกินหลายหน้าจนบ้าน
พริกแห้ง
เอาพริกอันนี้แหละสักสองเม็ดพอ
โอเคได้ จัดไป ตำกินกันเองนะสองอ้านะ
พริกสองเม็ดพอแหละ
พี่ลืมกระเทียมอ่ะ
ค่ะได้ค่ะ กระเทียมเหรอไม่ต้องใส่แล้วมีก็ใส่ไม่มี
มี ถ่ายได้ไหมเนี่ย
ค่ะ
เลิศ
ตามแต่โคกเห็นแต่โคก
เดี๋ยวส่งไปให้
น้องนาเอาไหม
โอ้ยโทษทีค่ะโทษทีค่ะ
คุณอา
จ้า
แม่ แม่ข้าวสวย
เราจะตำ
มีทุกอย่างค่ะมีอ่ะ
โชว์ฝีมือเพราะว่าอาตำบ่
โอ
เฮ้ย้มีดคมเกินไป
แซ่บ
มันก็ทำก๋วยเตี๋ยว
ทางเขาก็ทำก๋วยเตี๋ยวเขาไม่รอแล้วแล้วเห็นไหมนะนุ่นเราค่ะแต่เล่นกัน
วัยรุ่นวัยรุ่น
วัยรุ่น
อันก็
เจ้าหมูบดหรือเจ้าเนื้อก็ได้ลูก
เลยไปกินรอเลย รสชาติไม่เผ็ดเอาไปกินเลยไม่ต้องรอเลย
คนเก่ง กินน้ำขาวดอกเจ้านั่น
บ่ได้กินก็ได้ขอให้ได้ถ่ายรูป
อาจะถ่ายวิดีโอมันทันวะ Thairat กับวิดีโอนี่งึดหลาย
อันนี้ก็ตำคุณนึงก็ตำ
สั่งเด้สั่งนะนุ่นมึงยอมมาตำให้อากิน พี่น้ำทำเสร็จแล้วพี่น้ำหนีแล้วพี่น้ำทิ้งน้องโชคเลย
ไม่ใส่พริกไม่ใส่อะไรแล้วเหรอ
มาแล้วก็เลยไม่ได้ใส่อย่าง
เกิดจักแล้วแต่แล้วแต่ร้านที่ใช่แล้ว
เขาใส่ลงสั้นลงไปเนาะ
จ้ะ
ดีนะให้ก๋วยเตี๋ยว
คนหนูว่ามันง่ายดีนะแต่แบบว่า
แล้วแต่สิ
แล้วอากาศมันก็เป็นใจด้วยนะหิมะมันตกอ่ะ
ถูก
แล้วเรามากินแบบร้อนๆนะ
น้ำเปล่ามีใช่ไหม
ไม่มี
ค่ะ
แอบถ่ายเอาได้โดนลูกกันเลย
ส้มน้ำเส้นก็มีนะพี่นา
ราคา
โอ้ต้องเปิดเพลง
Happy birthday
เผ็ดดิเผ็ดดิ
อืม เดี๋ยวมาจากน้องนา
เออถ้าไม่ได้ดูมัน
นั่นนู่นอย่าลืมมาทำก๋วย
จะทำก๋วยเตี๋ยวบ้าง
นี่
เดี๋ยวจะถ่ายสันวันเกิดนะ ลูกสาวทำให้พุ่น
ลูกสาวทำให้อย่างสวยเลย
สาวอยู่นู่น
กำลังกิน
สาวเดียว ดูบรรยากาศข้างนอกด้วยกัน
ดื่มดีกว่า
อันนี้เครื่องดื่มก็ไม่มีอะไรให้เลย ช่วยกันทางนี้ด้วยลูกฝั่งนี้ด้วย เย้ มันลงได้พอดีช่วยกันใหญ่เลย สามคนเย้
ดีจ้ะ
เกิดด้วยกัน
กินด้วยกัน
เออ อ่ะลูกอ่ะ
คนแล้ว
น้องน้ำบอกไม่เป็นไรมีผู้ช่วยมือดี
เดี๋ยวทุกให้เอาให้อาก่อนลูก
เอาให้นะลูกนั่นแหละ
จะไม่ให้มาม่าก่อน
เอา thank you ค่ะโอ้ยเนาะ
มาชกูมามาว่าสัตว์เอ้ย
อ่า อ่า
ข้าวของขบวนการจะต้องเป็นไร
โอ้สวย
มาเจอกันทีพวกเราจะมีเวลาด้วยกันเยอะ
พอดีเค้กนั้นจะให้น้องปิ่นด้วย
ได้ค่ะ
ปิ่นมันไม่ค่อย
ลองชิม
กินเค้กเท่าไหร่
เหมือนมาม่า
เป็นคนที่มันไม่ค่อยชอบกินของหวานเท่าไหร่นะ
ใช่ไหม งั้นเอาก๋วยเตี๋ยวไปฝาก
เอาแต่ก๋วยเตี๋ยวไปฝากนะ ไหนลองชิม
Smaker litt som din.
มาจัดไป
อะไรนะ มันเหมือนแม่ทำเลยนะอืมอร่อย
อืม
ไม่ได้กิน
เหมือนคุณแม่ทำเลย
แต่มันก็อร่อยจริงๆนะ
อร่อยคุณแม่
เออพูด
แล้วช็อกโกแลต
บางทีเขาก็แบบว่าหงุดหงิดอะไรเงี้ยไม่รู้จะไปไหนหรอกคนละเซต ให้ให้ลุงกับน้องโชค
แม่เนาะแม่ไม่ต้อง
แม่ไม่ต้อง
เดี๋ยวน้องน้ำไม่มีกินอันนี้แล้วนะ
แม่หากินเองมาแล้วนะ
น้องน้ำไม่มีกินนะ
โอ้ยของน้องน้ำครึ่งหม้อลูก ของน้องน้ำไม่ต้องห่วง
กินด้วย
ของหนูกินหมดเป็นทั้งอาทิตย์เลยลูก
ทำงานพรุ่งนี้
อันนี้ของอันนี้ของน้านุ่นไอ้ไม่ใช่ของน้องโชคกับของลุง
Det er til videre.
เด็กก็รักน้องน้ำเขาก็